เออเออ อะไรเนี่ยเจ้ามังกรนี่ อยู่นิ่งๆเป็นไหมเนี่ย
เสียงใครมันบ่นอยู่ข้างหูอ่ะ
เออเออไอ้ยิ่งสั่นแรงเข้าใหญ่เลย ให้ตายดีฉันก็ไม่ไหวแล้ว
ลงจอดแป๊บอะไรมันติดอยู่ตรงหางเนี่ย
เอ๊ะหรือว่า เห็นฉันงั้นเหรอ
ใช่สิข้าเห็นออกไป
เฮ้ยไม่จริงนะไม่จริงไม่จริงเดี๋ยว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 อ้า อ้า อึอ้าลงแบบดิจิตอลเรียนจอมยุทธมา ไหนเจ้ามังกร บังอาจมาก
เข้ามาสิ
เอาจริงดิ
ฉันมาช่วยแล้ว ฮึบ
เหรอมันคืออะไรอ่ะ ช่างละกันไปดีกว่า
อ้อรอดหวุดหวิดเลยแต่ว่าเมื่อกี้มันอะไรอ่ะ คือว่าเมื่อกี้มันคืออะไรเหรอ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
มันคือพลังของ Blender ยังไงล่ะ ว่าแต่นายน่ะ ทำไมนายถึงตามยุ่ง กับมังกรตัวนั้นเหรอ
จะว่าไงดีคือโดนเผาบ้านมานะหมู่บ้านฉันนะ ที่ถ้ำของมันนะนะมีสมบัติมากมายเลยล่ะ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือเจ้าตัวที่เฝ้าอยู่นั่นน่ะแหละ
ทองเหรอ ทองอย่างนั้นเหรอ ฉันอยากได้ทองน่ะ เราไปกันเถอะ ทองน่ะ ไปกันเถอะ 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 let's go เสียงท้องร้องเหรอ เดี๋ยวฉันทำน่องไก่ให้กินนะ ก่อนอื่นเพิ่มลูกบาศก์เข้ามาในฉาด ใส่ Subdivision Surface เพื่อทำให้น่องไก่ดูน่ากินขึ้น และกระดูก และใส่สีตามหลัง นี่ไง เราได้น่องไก่แล้ว น่ากินสุดๆ อ่ะ เอาไปเลย
ไหน
กินหอมชื่นใจ เอาไปสิ
อะรับมาไหนดูซิ อ่าอิ่มแบ้ ว่าแต่เมื่อกี้นายทำยังไงอะ
นายอยากรู้หลักการทำงานเหรอ ได้สิ ได้เลย เดี๋ยวฉันสอนเอง
ที่นี่ที่ไหนอะ
ที่นี่คือโหมด Layout ยังไงล่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือคอมและเมาส์ คีย์บอร์ด จอ และก็โปรแกรม Blender การสร้างวัตถุ ฉันจะขอสอนการลบวัตถุก่อนนะ กด X ที่คีย์บอร์ด แล้วจากนั้นก็กด Delete การเพิ่มเข้ามากด Shift A แล้วก็เลือกครับ ขยายใหญ่ด้วยการกด S และสามารถเคลื่อนที่ด้วยการกด G และสามารถ rotate หรือหมุนด้วยการกด R และก็เรื่องของแกนจะมีแกน X แกน Y แล้วก็แกน Z การปรับแต่งวัตถุ ฉันปรับแต่งวัตถุในโหมด Edit เพื่อทำน่องไก่ให้นาย ก่อนอื่นฉันจะทำเส้นแบ่งด้วยการกด Ctrl R ที่คีย์บอร์ด และจากนั้นกด E เพื่อดึงกระดูกออก ฉันกำลังทำรูปทรงกระดูก ดึง ดึง จากนั้นฉันจะขยายน่องไก่ให้ดูน่ากินขึ้นและใหญ่ขึ้น จากนั้นฉันจะใส่ Subdivision Surface เพื่อทำให้น่องไก่มันมีความน่ากินยิ่งขึ้น เพิ่มเฉด smooth อีกนิดนึง นี่เราก็จะได้น่องไก่ที่แสนน่ากินขึ้นมาแล้ว
อ่าแค่เห็นก็หิวแล้ว เอาฮึบ
มาดูผลงานที่เราได้กัน นี่โคตรใหญ่เลย เอาล่ะ ไปกันต่อ
อ่าหนาวๆแบบนี้ก็ต้องแคมป์ไฟ อะ ดับซะแล้วสิ ช่างเถอะ ไปหาฟืนหน่อยดีกว่า
นิ่งไว้ มันใส่แสงใน Blender ก่อนอื่นเลยเรา Shift A เพิ่มแสงเข้ามา G Z ขึ้นมา เราสามารถทำให้แสงสว่างขึ้นได้ และก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีใดก็ได้ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ฮึบ ต่อไปแสงในรูปแบบต่างๆ หนึ่ง แสงแบบ Point เป็นแสงที่ปล่อยออกมาจากจุด สอง แสงแบบ Sun เป็นแสงที่เหมือนแสงจากดวงอาทิตย์ สาม แสงจากสปอตไลท์ เหมือนแสงที่มีการกระจายแบบทรงกรวย สี่ แสงแบบ area แสงที่มาจากพื้นที่สี่เหลี่ยม
โอ้ไฟติดแล้วแฮะ อืม อุ่นจัง
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วสินะ หลังของมังกรน่ะ
นั่นไงทอง เยอะเลย
ฉันเห็น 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 ฉันต้องการฮึบฮึบฮึบ
เย้
ทองจ๋าฉันมาแล้วทอง
ทองเยอะเป็นบ้า แบบนี้หมู่บ้านของฉันมีกินมีอยู่แน่นอน
อ่า
เอาเก็บเลย
อือ
แบบนี้ต้องเก็บให้หมด เอ้ยทองเต็มไปหมดเลยเอ๊ะ
หืม ทำอะไร อ่ะ
อะไรอ่ะ <gasps> มังกร
เออมังกรเหรอ รอฉันด้วยสิ รอฉันด้วย
มายุ่งอะไรถิ่นของข้าเนี่ย ว้า
โอ้ยให้ตายดี
ว้าว
นายนี่ดีจังนะบินได้เนี่ย เราจะทำยัง
ไปทางซ้าย
ให้ข้ากินซะดีๆ
ไงกับไอ้มังกรนี่ดีละเนี่ย
แล้วก็วิ่งไปทางขวา เออ
มานี่เลย
ฉันมาแล้วรับด้วย
ว้า ว้าว้า
เออ
ว้า
เดี๋ยวฉันจะสอนแอนิเมชันนะ
อะไรอ่ะ
การแอนิเมชัน ฉันจะทำแอนิเมชันในโหมดแอนิเมชันของ Blender นี่คือโหมด Layout ส่วนนี่คือโหมด Timeline ส่วนข้างบนของโหมด Timeline เป็นโหมด Point View อันนี้ฉัน add keyframe ของกล้องไว้ให้เคลื่อนที่ ต่อไปเราจะ add keyframe ให้ลูกบาศก์เคลื่อนที่กัน ด้วยการกด I ยี่สิบสี่ ฉันจะ add keyframe ให้ลูกบาศก์เคลื่อนที่ไปในแกน x ด้วยการกด จี เอ็กซ์ ส่วนเฟรมที่ สี่สิบแปด ฉันจะทำให้ ลูกบาศก์นั้นขยายใหญ่ขึ้นด้วยการกด S และกด I เพื่อการ add keyframe และ เจ็ดสิบสอง ฉันจะทำให้ลูกบาศก์ rotate ด้วยการกด R นี่เราก็จะได้แอนิเมชันแบบง่ายๆแล้ว การ render ฉันจะ render เข้าไฟล์ดาวน์โหลด นี่คือประเภทของไฟล์ นี่ฉันเลือกเป็น เอ็ม บี สี่ เพื่อเหมาะกับวิดีโอ ไปเรา render กันเลย รอสักครู่ เสร็จแล้ว นี่คือวิดีโอที่เราได้ทำร่วมกัน
ก็กำแพงหินกลางเลย
สลบแป๊บ
เออรอดไปที เอามาหน่อยสลามน่ะฮึบ อึบ แค่นี้มันก็ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้แล้ว
เราจัดการได้แล้ว เย้
ในที่สุด เย้ หลังจากนั้นอัศวินก็ได้ออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ทั่วทุกมุมโลก และการเดินทางของอัศวินและจอมเวท Blender ก็ยังคงดำเนินต่อไป จบบริบูรณ์